สวัสดีครับ จากเว็บไซต์ juicerclub.com นะครับ วันนี้ผมจะมาคั้นน้ำทับทิมนะครับ ด้วยเครื่องคั้นน้ำผลไม้แยกกาก ระบบเกลียวคู่รอบต่ำนะครับ ยี่ห้อ Angel Juicer Model 7500 นะครับ ก่อนที่เราจะมาคั้นน้ำทับทิมนะครับ เรามารู้จักสรรพคุณทับทิมกันสักนิดนะครับ สรรพคุณของทับทิมนะครับ ทับทิมเป็นผลไม้วงตะแบก ทับทิมมีถิ่นกำเนิดจากทางตะวันออกของประเทศอิหร่านนะครับ ทางตอนใต้ของอัฟกานิสถาน และทางตอนเหนือของเทือกเขาหิมาลัย ทับทิมจึงชอบอากาศหนาวเย็น ยิ่งอากาศหนาวเย็น เนื้อทับทิมจะมีสีแดงเพิ่มมากขึ้นนะครับ สารอาหารที่พบมากในทับทิมได้แก่ วิตามินซี วิตามินเค วิตามิน B6 และวิตามิน B9 นะครับ ส่วนสารอาหารที่พบรองลงมาคือ วิตามิน B1 วิตามิน B2 วิตามิน B3 วิตามิน B5 และวิตามิน E นะครับ ประโยชน์ของทับทิม 1. เนื่องจากทับทิมเป็นผลไม้ที่มีรสหวานออกเปรี้ยว น้ำทับทิมจึงมีวิตามินซีสูง และยังมีวิตามินและเกลือแร่ต่างๆ ที่มีประโยชน์ต่อร่างกาย จึงช่วยต้านอนุมูลอิสระได้เป็นอย่างดีนะครับ 2. ทับทิมสามารถลดภาวะการแข็งตัวของเลือดจากไขมันในเลือดสูง ช่วยบรรเทาอาการโรคหัวใจและความดันโลหิตสูง ช่วยส่งเสริมการทำงานของหลอดเลือด ลดการแข็งตัวของหลอดเลือดแดง ช่วยเสริมสุขภาพของหัวใจให้ดีมากยิ่งขึ้นนะครับ 3. สำหรับสตรี น้ำทับทิมมีสารไฟโตเอสโตรเจน หรือว่าฮอร์โมนเพศหญิงตามธรรมชาตินะครับ จึงช่วยบรรเทาอาการแพ้ท้องในหญิงตั้งครรภ์ ช่วยในการปรับฮอร์โมนในวัยหมดประจำเดือนหรือวัยทองนะครับ และทับทิมยังช่วยบำรุงผิวพรรณให้ดูเปล่งปลั่งสดใส และช่วยในการชะลอวัยได้ดียิ่งขึ้นนะครับ 4. นอกจากนี้น้ำทับทิมยังช่วยเพิ่มความสดชื่น ดับกระหาย และคลายร้อนได้เป็นอย่างดีอีกด้วยนะครับ ก่อนที่เราจะมาคั้นน้ำทับทิมเดี๋ยวเรามาประกอบเครื่อง Angel Juicer กันสักนิดหนึ่งนะครับ ผมเริ่มต้นจากเกลียวนะครับ เป็นเกลียวสเตนเลสอย่างดีเลยนะครับ 304 Food Grade นะครับ ใส่เข้าไปนะครับ ห้องคั้นนะครับ ห้องคั้นก็เป็นชุดเดียวกันเลยนะครับ แล้วก็ฝาปิดกันน้ำผักผลไม้นะครับ แล้วก็เหยือกสำหรับรองน้ำรองกากนะครับ คราวนี้เราก็จะมาพร้อมคั้นน้ำทับทิมกันแล้วครับเวลาเราใส่ทับทิมนะครับ ก็ใส่ช้าๆนะครับ เพราะว่าเป็นเครื่องรอบต่ำนะครับ โอ้ น้ำออกมานี่แบบ สีชมพูเข้มเลยนะครับ แนะนำนะครับทับทิมที่ใช้ควรเป็นทับทิมของอินเดียนะครับ เพราะว่าช่วงเดือนตุลาพฤศจิกาธันวาเนี่ยฮะทับทิมจะออกค่อนข้างเยอะนะครับแล้วก็ราคาไม่แพงมากเท่าไหร่นะครับ เครื่อง Angel Juicer นะครับมีความเสถียรค่อนข้างสูงนะครับเพราะว่าทุกอย่างนี่ที่สัมผัสอาหารเนี่ยจะเป็นสเตนเลสทั้งหมดนะครับ เดี๋ยวเรามาดูกากกันสักนิดนึงนะครับ กากก็แห้งเลยนะครับ หลังจากที่เราใส่ทับทิมลงไปหมดแล้วนะครับเราก็จะเปิดเครื่องให้เขา คายกากออกไปสักพักหนึ่งประมาณนาทีถึง2นาทีนะครับ เมื่อเราเห็นว่าน้ำเนี่ยเขาจะไล่เลยนะครับจากทาง เริ่มต้นนี่ไปทางปลายนะครับ น้ำก็จะ หยุดไหลนะครับพอน้ำหยุดไหลปุ๊บเนี่ยครับ เดี๋ยวเราลองมา ชั่งดูนะครับเพราะว่าทับทิมในครั้งนี้ผมใช้ประมาณ300 กรัมนะครับเดี๋ยวจะดูว่าจากเครื่อง Angel Juicer เนี่ยจะได้น้ำประมาณสักเท่าไหร่นะครับเดี๋ยวเรามาชั่งกันครับ เรามาดูปริมาณกันนะครับ ได้น้ำปริมาณ 261 ซีซีนะครับ จากปริมาณทับทิม 300 กรัมนะครับเดี๋ยวเรามาชิมน้ำทับทิมกันนะครับ โอ้สีชมพูเข้มเลยนะครับ เดี๋ยวผมชิมให้ดูนะครับ รสชาตินี่ เข้มข้นสุดๆเลยนะครับ เพราะว่าเครื่อง Angel เนี่ยจะบีบ สารที่เป็นไฟโตเอสโตรเจนนะฮะอยู่ในเมล็ดทับทิมเนี่ยออกมาเยอะมากนะครับ อย่าลืมนะครับการดื่มน้ำผักผลไม้คั้นสดๆทุกวันดีต่อสุขภาพของคุณและคนที่คุณรักขอบคุณมากครับสวัสดีครับ